ครับสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับผม และวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาพักผ่อนนะครับผม ที่ น้ำตกนะครับ ก็ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับ ย่านินะครับผม แล้วก็ หลานชายใหญ่นี่คนหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีเจ้าขาวเจ้าเคแล้วก็ เจ้าไมโลนะครับ ที่มาด้วยนะครับผม ครับทางขึ้นไปก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับผม คือบริเวณเนี่ยแถวนี้นะครับผม ก็จะเป็น นั่งผานะครับผม หน้าผาทั้งสองข้าง ลำน้ำเลยนะครับผม ก็ต้องค่อยๆเดินขึ้นไปครับ สำหรับยานี้และหลังชัยก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับผม ก็น้ำตกที่เราจะไปนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะเพื่อนทุกคน ก็เป็นบรรยากาศพักผ่อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนทุกคน ผมก็ได้พา ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ เจ้าไมโลกับหลานยานี่ก็ไปที่โน่นแล้วนะครับผม นี่ครับผม น้ำตกครับผม บรรยากาศที่เราจะมาพักผ่อนในครั้งนี้นะครับ นี่เจ้าไมโลวันนี้ต้องได้อาบน้ำแล้วครับ ไมโล ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับ นิวแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับผม ผมยานิและก็หลานชายยานิเนาะ
ครับผม
จะมาพักผ่อนที่
น้ำตก
น้ำตกแห่งนี้ก็ สูงที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
น่าจะสูงที่สุดแล้ว
อาจจะ
ครับผม
แต่ว่าจะมีอีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่
มีสองที่ มีสองที่ที่น้ำตกบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะ
แต่ว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกหรือว่าสูงอยู่
ก็สูงอยู่นะอีกที่หนึ่งน่าจะพอๆกันนี่นะ แต่น่าจะสูงที่สุดแล้วตรงนี้
ซึ่งผมก็เคยขึ้นไปแล้วครับแต่ว่าเด็กตอนเด็กๆละจำไม่ค่อยได้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราจะมาดูบรรยากาศ นะครับผม วันนี้ด้วยกันนะว่าเราจะมา พักผ่อนแบบสบายๆนะครับก็แบ่งปันบรรยากาศนั้นแล้วกันนะครับผม
ครับผมวันนี้ชิวๆครับ วันนี้ไม่ต้องชิวนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มสู่เดือนแห่งความรักแล้วนะครับ
เดือนแห่งความรัก เดือนไหน
กุมภาไม่ใช่นะว่า
เฮ้ย เมษา
เมษา เดือนวันครอบครัว ใช่เนาะ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่เป็นเดือนแห่งครอบครัวนะครับดังนั้นก็พักผ่อนสบายๆครับผม
ก็อย่าว่ากันเลยนะคลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะเพื่อนทุกคนไม่เป็นไรนานๆคลิปหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว ถอดเสื้อโชว์
เราไปอยู่ใน นั้นไหม
ที่ไหน เดี๋ยว
หรือว่าเราไปอยู่โน่น
ไปอยู่นู่นดีกว่าเดี๋ยวปิ้งย่างตรงไหนนะ
เราต้องปิ้งตรงนั้นมั่ง
วันนี้เอาลูกชิ้นมาเนาะ ไปตรงนี้แหละตรงนั้นแหละโอเค ไปเดี๋ยวไปดูน้ำตกเลย
ครับทุกคนนะครับผมและตรงบริเวณน้ำตกตรงนี้นะครับมันจะมีไม้ล้มขนาดใหญ่นะครับก็เป็นทางเดินบนสะพานไปเลยนะครับผม ก็ง่ายมากนะครับที่เราจะขึ้นมา ที่น้ำตกตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เราขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ เป็นไอของน้ำตกนะครับภาคมันเย็นมากเลยนะทุกคน ก็จะเป็นหน้าผาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับผม
นี่จะลองไปสำรวจดูนะว่ามันลึกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะ
ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไป ในน้ำดูนะครับผมเพื่อที่จะคลายความร้อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับผม
เอามา
โอ้เจ็บมาเลย น้ำเย็นมากครับทุกคน เฮ้ยไปลงไปไปไปจะจมลงไป
เออ
ไป
ว้าว
ครับทุกคน น้ำ บริเวณน้ำตกค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผม
เอาน้ำขึ้นมาเลย
เดี๋ยวยังไงเราก็จะเล่นน้ำกันก่อนนะครับผมแล้วก็อาบน้ำให้เจ้าไมโลด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไป เล่นน้ำกันด้านล่างเลยนะครับผม
หัวก็ถึงก็โดนอ่ะ เฮ้ย ขุดที่แหละ
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีอาการแพ้น้ำนะครับผม คือแดงไปทั้งตัวเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นขานะครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็ต้อง จะก่อไฟก่อนนะครับผมก่อไฟแล้วก็ ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับผมเพื่อที่ จะได้หายอาการแพ้น้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าผมเล่นน้ำไม่ไหวเดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ยังไงจะก่อไฟนะครับผม
เดี๋ยวข้ามมาเดี๋ยวก็ต้องแล้ว มีไฟก่อนมีไฟก่อน สาวมันมา มีไฟก่อนเดี๋ยวไปก็เป็นคิวของน้องเค น้องเคแล้วก็ไมโล
ไม่รู้จะหนีละไม่รู้จะหนีละ
เคมึงดำขนาดนี้เดี๋ยวมึงก็อาบแน่นอน
บายบายครับ
คืออยากจะบอกว่าถ้าไม่อาบน้ำเนี่ย อากาศร้อนมากเวลาลงน้ำนี่คือน้ำเย็นมากครับก็เลยต้อง คลายหนาวนิดนึงครับ
ดูครับ เจ้าไมโลกับเจ้าเคครับ
แชร์มันมาแชร์ เดี๋ยวรอนี่นะ
เจอกันแล้วก็
มานี่เดี๋ยวมาเร็ว
เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับผม
เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวกลับมานี่มาเร็วๆนะ ไม่ต้องไปนี่ก็ไปนู่นนะ
นี่ เจ้าเคก็อยู่นี่ครับ
โอ้ไมโลนี่เป็นเด็กดีนะเนี่ย อาบน้ำไม่ดิ้นเลย ไม่เหมือนเจ้าเค โอ้ เร็วเร็วเร็ว
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเจ้าไมโลเฮ้ย ไม่ได้อาบน้ำมานานแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอาไว้น้ำเลย มานี่มานี่ มาเลยนี่
เฮ้ยไมโลมานี่มา
มานี่นี่นี่มาเร็ว
ไมโลมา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 
มานี่นี่มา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 นี่นี่
มากลับมานี่มาเร็วๆ
มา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  มาทางนี้ทางนี้ ลงมานี่
มานี่มาเร็วๆกลับมานี่มา
มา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  มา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  อู้
ไม่รู้ว่าหนาวหนาวแล้วมาไปไปไปผิงไฟไป
เอาละไปหาไฟไปหาไฟ
ไปผิงไฟไป
ไฟสะอาดแล้วสะอาดแล้ว เอา โอ้เยี่ยมสะอาดแล้ว
ว่าอะไรเจ๊
นี่ทุกคนวันนี้ก็บรรยากาศชิวๆนะครับผม ก็ถ่ายทำอาจจะมั่วๆไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะวันนี้ เป็นเพราะแพ้น้ำหรือเปล่าครับ ก็จะมีนี่ครับหมูยอครับผม ที่เราจะมาปิ้งย่างกันนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ไส้อั่วครับผม แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะครับผม นี่ครับลูกชิ้นครับ แล้วก็ไฟนะครับ
มามาทุกคน
นี่บรรยากาศเป็นไงล่ะ
มานี่มามานี่มาไอ้เจ๊สาว
สวยไหมสวยไหม
ไอ้ไมโลมานี่มาไมโล ไม่ไฟก็ร้อนเราลงน้ำก็เย็นนะ
ลงน้ำก็แพ้โอ้เบื่อเลย ครับ นี่ครับ น้ำจิ้มสามรสของเราที่เตรียมมาจากบ้านนะเพื่อนทุกคน ก็สีสันจะประมาณนี้หน่อยนะครับ ดาเป็นคนทำเองใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
รับรองเหรอ
รองว่าแซ่บแน่นอน
แน่นอนอ๋อใช่ใช่ใช่โอเค เราเปิดดิเปิดแล้วก็มาจิ้มกันดูเลย
มากินมา
เดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มสามรสดูนะมาดาขอหน่อยดิ
กินไม่กินถ้าไม่กินถ้ากินลงมา
นี่นะครับผม
ว้าว อ่ะ เอามา มาเร็ว
แซ่บหลายเพื่อนๆวิเนาะอร่อยครับผม
ไปมา
ดาเราชิมดูดิ
มาเร็ว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่ครับ แซ่บเนาะ
มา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 ไปลงมา
แซ่บเลยเพื่อนทุกคน
เป็นนิสัยไม่ดีเลยนะเราอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนี้ของเมโลนะโอเคนะ มาขอเคอยู่นี่มาอ้าว ของเขา ที่ของเมโล เออแต่งอย่างสิอย่างนี้สิ โอเค ของเขา
นี่เสา สามตัวนี้เข้ากันดีนะ
ของเมโล โอ้ยเมโล ว้าโดนมือ มา นั่งลงดีๆก่อน นั่งก่อนนะ ไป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  ไปไป ไปเหยียบไปเหยียบ ไปไปไป โอ้โอ้อะไร ไปอยู่นู่นไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อย กิน ไม่เอาไม่เอา ดูนี่ก่อนครับ อันนี้มันแค่มาตรงนี้เนาะ ดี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  น้อยๆก็เท่เหมือนกันนะ ลองจะ ว่า
ตอนนี้ผมก็กินอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนทุกคน อิ่มมากๆเลยครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไป เล่นน้ำต่อนะครับผม อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะแพ้อยู่หรือเปล่านะครับผม ไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงามนะเพื่อนทุกคน ไปกันเลยครับ ไปเจอกัน เอาไปเร็ว ครับทุกคนนะครับผมและตอนนี้ ผมนิวแล้วก็ หลังชัยคนหนึ่งก็จะกลับแล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นบรรยากาศพักผ่อนแบบสบายๆเนาะ
ครับผมวันนี้ก็มาพักผ่อนนะครับ
ชิลๆเนาะ
ก็ไม่ได้มาเข้าร่วมด้วยไม่ได้มาถ่ายทำด้วยกันนานเหมือนกันเนาะ
นานมากเลยครับ
ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
เกือบปีเนาะ
เกือบปี
<laughs> ปีที่แล้วแล้วเนาะ
ปีที่แล้วละ
อันนี้ปีใหม่ละ
ปีใหม่นี่ยังไม่ได้มาถ่ายด้วยกันแล้วเนาะ
ครับผม ก็เจอกับบรรยากาศพักผ่อนครับเดี๋ยว <laughs> คิดว่าต้องได้ทำด้วยกันอีกนะ
ก็ต้องมีแหละต้องมีไปร่วมด้วยกัน
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าวันนี้บรรยากาศพักผ่อนเฉยๆนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับเป็นบรรยากาศพักผ่อนจริงๆนะเพื่อนทุกคน ก็ยังไงอย่าลืมติดตาม ผลงานของพวกเราต่อไปด้วยนะครับผมมาให้กำลังใจกันนะครับผม1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ โย่โย่